The older I
อ่ะมา เขาบอกว่าจงหาผลบวกของอนุกรมเลขคณิตใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ยเรายังไม่รู้ n เราก็ต้องไปหา n ก่อน n เกิดจาก an ใช่ปะเท่ากับ
N
a
N
1 บวก
หนึ่ง N ลบหนึ่ง
n n ลบ 1 d ใช่ปะซึ่งในที่นี้ an ก็คือ 999 เท่ากับ a 1ก็คือ 19 ใช่ไหมครับ บวก n ลบ1อันนี้ติดไว้พอเราจะหาค่า n d คืออะไรครับข้อนี้
สี่
d คือ 4 ใช่ปะ หลักการทำเราก็ย้ายตัวนี้ไปลบ ย้ายไปลบเหลือเท่าไหร่ครับ 980ไหม
80ใช่
เท่ากับ n ลบ1คูณ4 4คูณอยู่ก็ย้ายไปหาร 4 หารเหลือ 4 2 8 4 4 16 4 5 20 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เท่ากับ n ลบ1ฉะนั้น n ก็คืออะไรครับ
46
246 ดังนั้นเราก็มาแทนสูตรใน Sn เท่ากับอะไรนะ n ส่วน 2 คูณ a 1บวก an
N
เท่ากับ 246 ส่วนด้วย
สอง
2 a 1ก็คือ 19 an ก็คือ
999
ซึ่งเราคิดเลขแล้วได้อะไรเอ่ย
หนูได้ 125,214
125,214
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็ตอบตัวนี้ โอเคไหม
ค่ะ
ข้อถัดไปข้อที่ 23 เขาบอกว่า จงหาพจน์ an จงหาผลบวกของพจน์ an อนุกรมเลขคณิต ดังนั้นตัวนี้เขาให้ n มาแล้ว ใช่ไหมครับ เขาให้ a 1มาแล้ว เขาไม่ได้ให้ a อะไรมา
ไม่ได้ให้ A N มา
ใช่ครับ ไม่ได้ให้ an มา เราก็ใช้สูตรที่2สูตรที่2ว่าไง
S N
จากนั้นเท่ากับ
N ส่วนสอง
n ส่วน 2คูณกับ
A หนึ่ง
a 1บวก
บวก A หนึ่งบวก
a 1บวก n ลบ 1 d ใช่ไหมครับ ซึ่งที่จริงอ่ะมันก็มาจากสูตรแรก เพราะว่าตัวเนี้ย a 1บวก n ลบ 1 d อ่ะมันก็คือ an เราแปลงมาจาก an ใช่ปะข้อนี้เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ a 1
รู N F N
รู้ a 1รู้ n ใช่ไหมครับ แล้วก็รู้ d ก็ใช้สูตรนี้เอา แล้วก็ไปแทนค่าสูตร อย่างข้อแรกอย่างเงี้ยก็จะเป็น s เท่าไหร่ครับ เราก็แทนเป็น s 40เลย เท่ากับ n คือ 40 เพราะว่า n คือ 40 เนาะ ส่วน 2 2 a 1 2บวก 2 คูณ n ลบ 1 n ก็คือ 40 ลบ 1 ก็เหลือ
39
39 d ข้อนี้เป็นเท่าไหร่ครับ
4ค่ะ
d ข้อนี้เป็น 4ก็คิดเลขออกมา 2 ตัดเหลือ 20 4 บวก ใช่ไหมอ่ะแล้วก็คูณเลข
โอเคครับ
ตัวนี้กลายเป็น
อ๋อ
20 คูณกับตัวนี้ได้เป็น 160
อ๋อหนูเอาไปคูณแค่สอง
เป็นเท่าไหร่ฮะ
3,200 3,200
3,200โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ทำแค่ข้อ 1 ข้อเดียวก็พอ แล้วก็ไปทำข้อ 24 เลย
โอเคค่ะ แต่ ช่วย
อ่ะแล้วอ่านโจทย์ข้อ 7ออกมาได้ไงบ้าง จงหาผลบวกที่ 7 หารลงตัวตั้งแต่
เก้าถึง
จนถึง
สาม
375 แสดงว่า 7 ตัวแรกหารลงตัวคืออะไรครับ
หันลง
357 เนาะ ตัวแรกที่ 7 หารลงตัวคืออะไร 14 ไหม
ใช่
14 ตัวถัดไปคืออะไร
7 3 21 21
21 ตัวถัดไปเป็น
28
28 ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายที่ 7 หารลงตัวเป็นเท่าไหร่ล่ะ ถามว่าอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราก็ลองเอา 7 ลองไปหารดู ลองเอา 7 หารดู 7 หาร
357
7 5 3 5 ใช่ไหมครับเหลือ
7535
0 7 1 7 300
7 7 3 5 7
มันหารลงตัวพอดีเนาะมันก็เลยแสดงว่าตัว 7 อาหารตัวนี้ลงตัวพอดี แต่สมมุติว่าอ่ะครูเปลี่ยนโจทย์ใหม่ ถ้าครูบอกว่าตัวสุดท้ายเนี่ยคือ359สมมุตินะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยคือ359ตัวที่ 7 หารลงตัวตัวสุดท้ายคืออะไรครับ ก็
สาม
7 หาร 359แบบนี้7 5 35ใช่ไหมครับ7 1 7เหลือ2งงไหม
ไม่
เหลือเศษ2ตัวเนี้ย เราก็ติดไว้ แต่จริงๆอ่ะบางคนก็เอา2มาลบเลย ก็ได้
อืม
เอาเศษ2เนี่ยมาลบกับตัวนี้ แสดงว่าจะได้ตัวที่7หารลงตัว
อ๋อ
งงไหมแต่ตัวเนี้ยมันเป็น0พอดีก็เลยใช้ตัวนี้ได้เลย โอเคนะครับ
โอเค
ก็ตัวนี้ก็จะเหมือนข้อ22เลยใช่ปะไปหา n หารเท่าไหร่ครับ
ไม่เนี่ย ห่าง
หาร 7ใช่ไหมเพราะว่า7หารลงตัวเนี่ยอันนี้คือ
เจ็ด อ๋อ
d
อ๋อโอเค งั้นแม่หนูหาเอ็นไม่ลงตัว
อ่ะมาดู
อื ม
เขาบอกว่า เราต้องใช้สูตร an เนาะ
ค่ะ
an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d อ่ะเขียนสูตรไปก่อน
โอเค
an ก็คือ357 a 1ก็คือ14บวก n ลบ1 d ก็คือ7ใช่ไหมครับย้าย14มาลบก็เหลือ3 4 3เท่ากับ n ลบ1หาร7เอา7มาหารอ่ะ7หารได้เท่าไหร่ครับ49ไหม
P อืมใช่ค่ะ
n ลบ1ก็ย้ายมาบวก n เท่ากับ
50
50พอ n เท่ากับ50ปุ๊บก็ใช้สูตร Sn เลย Sn เท่ากับ n ส่วน2ใช่ไหมครับคูณ a 1บวก an เพราะว่าเรารู้เนาะว่า an คือตัว357